ต้นเทียนที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ เป็นต้นเทียนประเภทแกะสลักขนาดเล็กของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอนาตาล ซึ่งคำขวัญของอำเภอนาตาลมีอยู่ว่า พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อล้ำค่า ภูถ้ำทองเด่นสง่า เกาะแก่งงามตา สูงค่าโบราณคดี พระครูวีระวรานุกูล รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี นายวิรัตเจริญจิต นายอำเภอนาตาล นายเรืองชัยอารามเรือง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาตาล ต้นเทียนพรรษาอำเภอนาตาล ประเภทแกะสลักขนาดเล็ก โดยได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลนาตาล พร้อมด้วยชาวอำเภอนาตาล ร่วมกับวัดปากแสงพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ขนาดต้นเทียน กว้าง 2 เมตร ยาว 6 เมตร 50 เซนติเมตร สูง 4 เมตร 70 เซนติเมตร ลำต้นเทียน กล่าวถึงเรื่องราว ตอนนางสุชาดาถวายข้าวมุทปายาตแก่พระพุทธเจ้า และมีลวดลายไทยล้อมต้นเทียนอย่างวิจิตรงดงาม ต้นเทียนพรรษาอำเภอนาตาลประกอบด้วย ส่วนด้านหน้า ประกอบด้วยครุฑยุคนาค หรือครุฑจับนาค พญานาคหกเศียรล้อมรอบซุ้มพระ โดยมีพระประดิษฐานอยู่สองฝั่ง มีพระศรีอริยเมตไตร และอีกฝั่งเป็นพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอนาตาล ส่วนกลางของต้นเทียนประกอบด้วยฐาน เป็นพญาครุฑเชิญธง มีพญาหงส์เหลียวหลังเป็นฐาน ส่วนด้านหลังประกอบด้วยพญามุจรินทรงถวายมุทิตาจิตแด่พระพุทธเจ้า เมื่อหลังจากแผ่พังพานเพื่อปกป้องพระพุทธเจ้าจากลมฝนครบ7 วัน ถัดไปด้านหลังสุดประกอบด้วยซุ้มบัวสี่เหล่า โดยมีความหมายว่าธรรมของพระพุทธเจ้า ใช่ว่าใครฟังก็จะตรัสรู้ได้ ช่างเทียนผู้จัดทำทีมงานสุวรรณศิลป์ โดยช่างสัน นายณัฐพล พงสุวรรณ
อุบลหุ่งเหืองเมืองธรรมดินแดนตำนานฉลาดล้ำภูมิปัญญา นอบน้อมพระสังฆราชผู้ทรงอภิญญาสง่าล้ำบารมี ห่มเย็น